วัสดีค่ะ Shibainu Natto chan ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะเรามีขนมอันใหม่มาให้นัตโตจังชิมเป็นขนม
ป๊อกกี้ป๊อกกี้
<laughs>
รสไก่นะครับ
นัตจังอ้าวป๊อกกี้นะคะเออเฮอ นัตโตจังกินครั้งแรกไหมทะกะ
ครั้งแรกครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อาราชิยามานะคะพานัตโตมาเดินเล่นก็เลย เล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้ขนมเป็นรางวัลดีใจดีใจนะ ไหนดูสิ
โอเคลองพูดนะ รสไก่นะ สองถุง
อ๋อ3ถุง
อ่ะสามถุง
อ๋อมันเป็นเล็กๆเล็กๆเยอะๆโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ นะจัง
นะจัง
รสชิคกิ้นนะ
ว้าวเลยไหมคะโอ้โห อะไรเนี่ย
หอมมังกร
หอมไหม
ใช่
อ๋อ เหมือนเปียบ <laughs> เหมือนเปียบเลย เป็นไงกิน
โอ้ยหอม
อันไหนให้นาโตดมนาจังดม โอ้โห โอ้โหไหนทำประโยชน์ก่อน
よっしゃ。
โชว์ความสามารถพิเศษก่อน โอเตก่อน
お手。よし、おかわり。よし、おかわり。よし、ありがと
นั่งสวย
う。
ให้ทัชด้วยโอ้ยกินง่ายจัง
よし。ได้ โอโตไม่ได้โออิชิโซ
ให้ทัชก่อนให้ทัชก่อน
เตนะโต แล้วก็นะอันที่สอง
โอ้โหไหนแม่ซูมปากน้องี
โออิช
นะจังนะโตะ โอชิมันนี้
じゃあ待って待って待って。お手。はい、タッチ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 、
พุงอะ
タッチ。よし。
พุงใหญ่มากเลยนะโต พุงคุณอะ โอ้โห
おいしいでー、おいしいでーってなとちゃん、おいしいでー。お手。よし、タッチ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 、
โอ้โห โอ้โห ทัชได้มือเดียวเหรอ
タッチ。無理や無理や。
ทัชใหม่ทัชใหม่
タッチ前。
นะจัง
お手。
ทัช
タッチ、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 タッチ。
กี่อันโดยจะให้ลูกกี่อัน3อันพอเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้นะ
ได้ได้ได้ตุนตุนได้
ถุงหนึ่ง
なっちゃん、なสวยน่าสวยโยโออิชินะよしอร่อยใช่ไหม
อร่อยดูหน้าสิ
น่าอร่อย
หน้าแหลมเพี้ยวเลย
ไอ้ยพาปาไม่กินเหรอเขาบอก
ดูหูดิ
เออโออิชินานาโดเจนาโดจัง โออิชินะนะโต
นะรสไก่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อืม ตอนนี้เราอยู่ที่อาราชิยามะนะ
คือหนึ่งกับให้หมด
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนใช่ อืม
มีโรงแรมแพงด้วย
เออใช่อันนี้โรงแรมแพงๆสวยๆนะ แม่อยากถ่ายรูปตอนน้องนั่งสวยอะเหลือไว้ให้ไอจังชิ้นหนึ่งนะ
โอเค
ถ่ายรูปถ่ายรูป
はい、お手。タッチ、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 タッチ。
<laughs>
よし。
นัตจังอายุ8 เดือนค่ะ เป็นชาวแล้ว อ่ะเป็นชาวเลย นี่
よし。
<laughs> โอ้โห แม่ดูปากน้องสิ
ได้ยินเสียงไหม <laughs>
ASMR
อืม
<laughs> โอเคนะคะ ตกลงไหนขอดูกล่องขนมอีกทีหนึ่งสิค่ะ
はい。どうかな。タッチ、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 タッチ。タッチはお手、タッチ、タッチ、タッチ。よし。
ไหนขอดูกล่องขนมอีกทีหนึ่ง
โอเคครับ อันนี้รสไก่นะครับ
อันนี้รสไก่นะ ประมาณ300 เยนนะคะ ก็ประมาณเกือบ100 บาทเหมือนกัน นี่แม่จัง อันนั้นจะทำข้างหน้าแบบพ่อ
タッチ、タッチ、タッチ。よし。
<laughs> เฮ้ยชอบชอบชอบ
上手なと。
นี่น่าจัง โอ้ยจิ
おいちもね。
สวยจังเลยคุณเนี่ย
おいちもね。
โอเคนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ Shibainu Natto chan ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี